ห้องน้ำเลยบอก <laughs> นะขอบคุณพี่ลิฟนะครับพี่เชียบและคุณด้วงนะครับทางด้านวิดีโอ นะ ภาพนิ่งก็อยู่กันยังไม่หมด
ห้องน้ำไม่ได้ไป
นี่นะครับ นะ
ยืนถ่ายกันตลอด
ของของผมรู้สึกจะอัดไม่ไหวไปหน่อยนะ โอ้โห มันนั่งแปดคณะ เป็นยังไงครับ เป็นหน้าที่ของลูกหลวงพ่อเชียงแสนครับ มีการอาจารย์พบครับแม่ เป็นกำลังใจกันต่อครับยังเหลืออีกหนึ่งคณะนะครับหลังจากจบคณะนี้แล้ว ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีเอียะ ผลงานสร้างสรรค์ครับ เด็กหนุ่มไฟแรงครับนี่ด้วยความสามารถสูง ในงานคุณตุ้ยเจียวตี นี่ครับ ดูกำลังใจส่งมาครับแม่ ปรบมือสักครั้งครับลูกหลวงพ่อเชียงแสน นี่นะแม่ ดูทางด้านล่างเดี๋ยวดูด้านบนบ้าง ตอนนี้ด้านนอกรถสิงโตหอมาแล้ว
มาแล้วรถหอมาตั้งแต่เย็นแล้ว
เท่ครับ อย่าให้เสร็จก่อน
อ่าต้องเสร็จก่อนถึงก็ย้ายเข้ามา
ครับผม
ขยับเข้ามาเขาบอกมาตั้งกันคืนนี้เลย
โอ้โห ขอบพระคุณ
ตั้งกันไปผมกลับบ้านนอนแล้ว
นะ แม่ หลวงพ่อเชียงแสนครับเป็นกำลังใจกันด้วย ไอ้เย็นๆครับมา โอ้ได้ครับ ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆ ขอกำลังใจเลยครับปรบมือเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราทำการแสดงเพื่อถวาย องค์หลวงพ่อเสือครับนี่ครับไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้แข่งขันกัน นะครับทุกคณะที่มาวันนี้ต้อง เพราะว่าบารมีของหลวงพ่อเสือและพระครูธีรธรรมนันท์ ต้องขอบคุณในห้างทวีชัยขอบคุณทางด้านพี่ชู เจ๊แป้งป๋าปุ้ยนะครับจัดทางด้านสิงโตและทางด้านอาโป ครับนี่ครับมาช่วยกัน
ช่วยกัน
โอ้โหมากมายเลย นี่ครับทางด้านสปอนเซอร์ร้านบนนี้ นะ ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งพ่อครัวแม่ครัวครับพรุ่งนี้เจอกัน ไปพักผ่อนก่อน
วันนี้กลับไปนอน
นี่ เราอยากเป็นกำลังใจให้อยู่ ขอเสียงให้ลูกหลวงพ่อเชียงแสนเลยครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ อย่าไปไหนเหลืออีกหนึ่งคณะครับ ศิษย์เจ้าพ่อเจตือเอี้ยยังอยู่ เรามีสามวัน นี่ครับ สี่ห้าหกครับ ใจเย็นเย็นครับ ถีบอีกแล้ว นี่ครับแหม ลูกแบบของอาจารย์พบครับ ถีบไม้ไล่มือไปเป็นไรครับมา ปบไปแล้วนะครับมาแล้วหนึ่งรอบ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับกับผลงานดีๆนะครับวันนี้มาร่วมในการประจำปีของวัดบางแวกต้องกราบขอบพระคุณ นี่ครับ แต่ละคณะครับวันนี้ มาช่วยกันตรงนี้
นะครับบรรดาแฟนๆยังเป็นกำลังใจให้อยู่
ครับผม
นะฮะ
อย่าเพิ่งไปไหนครับไหนๆอยู่แล้วอยู่ให้ถึงที่สุดครับแล้วนี่ครับ
คณะนี้ละเหลือคณะสุดท้าย
ใช่ครับผลงานมากมาย ขอบพระคุณทุกท่านครับตอนนี้ ไหนๆก็อยู่กันตั้งขบวนแห่แล้ว
ครับ
เหลืออีกคณะหนึ่งอย่าไปไหนครับ
อยู่ให้ยันจบ
เชียร์กันให้สุดขอบไปก่อน นี่ครับ พระเดชพระคุณท่านอยู่ตั้งแต่เช้าเลย
ฮะ
ไปขบวนแห่ด้วย นี่ครับตลอด <laughs> ตลอด
กลับมาสิงโต
อ่า
โชว์อีก
ใช่แล้วนี่ครับ ทางด้านการแสดงอีกมากมายและทุกค่ำคืนณวัดบางแวก
ครับ ยังอยู่อีกสองคืน
นี่ละสองคืนสองคืน ใจเย็นๆมา ก็ไปเลยนะครับมาแล้วนี่ครับ ยังได้การแสดงครับมา ทีมงานลูกหลวงพ่อเชียงแสนครับ รูปแบบของทางด้านการแสดง สร้างสรรค์ผลงานตลอดครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับต้องเป็นดังๆครับมา นี่ครับเราดูเป็นกำลังใจให้ ทีมงานลูกหลวงพ่อเชียงแสนครับวันนี้
ครับ
เป็นคณะที่แปดวันนี้
คณะที่แปด
ยังเหลือศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีเอียครับยังอยู่กับพวกเราแฟนๆอย่าไปไหน ไหนๆก็เป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
ตลอดยัน
นี่แหละครับ ขอบคุณแม่ครัวรอกันถึงวินาทีสุดท้าย
ดูบรรดาแฟนๆสิงโตนี่
ยังอยู่ครับ
ด้านหลังยังอยู่เต็ม
ยังอยู่ครับแต่แม่ครัวไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่ครับ
แม่ครัวตื่นแต่เช้าแล้ว
ขอบพระคุณมาก
มาเช้าตื่นตั้งแต่ตีสี่
นี่ครับ ขอบพระคุณทุกท่านช่วยกันครับดูแล ขอบคุณช่างภาพนักข่าวทุกทุกท่านนะ ทุกกำลังใจครับ กับทางด้านรูปแบบของการแสดง ขอบคุณที่ สหอยังอยู่กับพวกเรา
ครับยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห ขอบคุณอย่างยิ่งเลยทานข้าวก็เรียกไม่รู้
นะทานแล้วเรียบร้อย
นะทานแล้วนะ
เมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์
ถ้าถ้าไปทานไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> แต่ครัวไปละ ขอบพระคุณครับตั้งแต่ขบวนแห่ ครับอาจเราเหน็ดเหนื่อยกันมาเนี่ยครับร้อนๆแบบนี้
ทุกทุกคณะก็เหน็ดเหนื่อยกัน
ครับผม
เพราะว่าปีนี้อากาศร้อนมาก
ขอบพระคุณ ยังอยู่กับพวกเราครับ
อ่า
คุณบัญชาปานิวัฒน์พี่ชู ตั้งแต่เช้าเหมือนกัน นี่ยาวๆครับ
ตั้งแต่เจ็ดโมงบอก
พี่ชูได้อยู่เนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดไปต่อวัดท่าพระแปดก็วัดท่าพระยาวๆพี่ นี่ครับ นะ ขอบพระคุณเชฟปั้นครับทีมงานยังอยู่กับพวกเราครับ นี่ครับยิ่งใหญ่อลังการครับวัดบางแวก น่า ตรงนี้บางว่างมาดูตะกร้อลอดบ่วง
ครับในช่วงบ่ายก็เรียก
ดูสิ
กีฬากลางแจ้ง
โอ้โห ทีมงานลูกหลวงพ่อเชียงแสน อาจารย์พบกับป้า ปรบมือเป็นกำลังใจครับป้า นี่ครับกำลัง จากด้านสิงโตนี่เราดูกัน หลายๆคณะครับเป็นกำลังใจให้กัน ทางด้านการแสดงครับรูปแบบของ เสาดอกเหมยครับที่มีความแตกต่างกันมากมาย เห็นดาดฟ้ามาแล้ว ความสวยงามครับของพญาราชสีห์ถึงเก้าตัวด้วยกันวันนี้แม่
เก้า
ขอบพระคุณทุกทุกทีมงานครับ
วันนี้เก้าตัวด้วยกัน
นี่ครับ จะจับฉลากได้ก่อนได้หลังก็ต้องขอ
อ่า
ขอบพระคุณนะครับ เพราะว่าเรามาช่วยงานวัดบางแวกกัน
ช่วยกัน
ตรงนี้ยังมีหอสามหอ
เราไม่ได้มาแข่งขันกัน
ครับ
เรามาช่วยกัน
ใช่ครับวันที่หกยังมีทางด้านการต่อตัวอีก
ครับอีกสิบคณะ
สิบคณะ สิบคณะสามไม้โดนไปสามสิบ
ดัมมี่
โอ้โห เตะครับเขี่ยอีกแล้ว ขอบพระคุณครับอาจารย์พบ ลูกหลวงพ่อเชียงแสนครับผลงานดีๆครับ ลูกแต่ของทางด้านสิงโต แฟนๆติดตามเป็นกำลังใจกันครับวันนี้ อ่านี่ครับ ลูกแรกของทางด้านเสาดอกเหมย เขาคอไปแล้ว อ้าว ปรบมือสักครั้งครับ
ตัวจะหลับตัวจะหลับ
ครับ กดกลัวคนดูจะหลับอย่าเพิ่งหลับยังเหลืออีกหนึ่งคณะ
ตัวเด็ก
นี่ครับ สิ่งเจ้าพ่อเจ้าปียังอยู่ครับยังอยู่
นะยังเหลืออีกหนึ่งคณะ
นี่ครับ ขอบคุณทุกคณะครับสร้างสีสันให้กับวัดบางแวก จะเป็นทางด้านขบวนแห่ นี่ครับ หรือทางด้านเสาดอกเหมย ขอบพระคุณครับยังอยู่กับพวกเราครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณช่างภาพ
นะ
ยังอยู่ครับพี่นุชยังอยู่ ลูกหลวงพ่อบอดบอดยังอยู่ ชุมชนพลังสิงโตยังอยู่
ช่างภาพมาตั้ง
อนุรักษ์สิงโตไทยยังอยู่
มาตั้งแต่เจ็ดโมง
ใช่ครับเจ็ดโมงเช้า ที่การลูกหลวงพ่อเชียงแสน นี่ครับแม่ ขอบพระคุณอาจารย์พบครับ ผลงานดีๆกับสิงโต เสียงประมือให้ลูกหลวงพ่อเชียงแสนครับ ขอบพระคุณยายิ่ง นี่นะครับแม่ อาละวะพระเดชพระคุณพระครูธีระธรรมนันท์ครับแต่ และทางด้านเจตันบดบน
เออ เหลือเหลืออีกหนึ่งคณะอย่าเพิ่งไปไหน
ยังอยู่ครับยาเพิ่งกลับ นี่ครับ
ให้กำลังใจกันก่อน
นี่ครับเราดูผลงานดีดี ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ทางด้านนายแสงอ้าว นี่ครับ อย่าเพิ่งไปครับ ขอบพระคุณครับเจ๊ตั้นโบสถ์บนมอบรางวัลให้กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับยังอยู่กับพวกเรา ขอบพระคุณทางด้านอาจารย์พจน์ นี่ครับผู้นำทีมงาน ขอบคุณครับปรบมือให้ลูกหลวงพ่อเชียงแสน ขอบคุณ